วันนี้นัทก็มีทรงผมถักเปียเก๋ๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีหาง ยางมัดผมเส้นเล็ก และกิ๊บปากเป็ดค่ะ การคันศีรษะในช่วงหน้าหนาวอาจเกิดจากหนังศีรษะแห้ง และทำให้เกิดรังแคได้ง่าย หรืออาจเกิดจากเชื้อราและการอักเสบของผิวหนัง วิธีป้องกันคือการหลีกเลี่ยงการเกาศีรษะอย่างรุนแรงระหว่างที่เราสระผม อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ และอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วงมากขึ้นได้ค่ะ ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะแบ่งผมแสกกลางนะคะ ซ้ายขวา จากนั้นจะเริ่มถักเปียด้านข้าง ข้างใดก่อนก็ได้ค่ะ เราจะแบ่งผมด้านข้างมา2ช่อแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะเอา2ช่อนี้มามัดกันค่ะ ดูวิธีทำเลยนะคะ ทำตามเลยค่ะ หลังจากที่เรามัดได้แล้วเราจะเก็บหางขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะ ต่อมาเราจะทำอีกช่อหนึ่งไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จะแบ่งผม ข้างละช่อเอามามัดรวมกันแบบนี้ แล้วก็เก็บหางขึ้นไปไว้ข้างบนค่ะ ถ้าทำได้หลายชั้นแล้วก็สามารถใช้กิ๊บนะคะ ติดไว้ก่อนค่ะ เพื่อจะได้ไม่หลุดร่วงลงมานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทำถึงช่วงประมาณใบหูนะคะ ก็จะพอค่ะ จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เราเก็บเรียงเส้นนะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ จัดระเบียบให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นก็จะเอามารวมกันนะคะ ทั้งสองข้างมารวมกันค่ะ แล้วก็จะเอามารวมกับช่อด้านล่างนะคะ เป็น3ช่อ แล้วถักเปียค่ะ ด้านล่างเราจะถักเปียนะคะ โดยการสอดลงข้างล่างแบบนี้ จากนั้นก็มัดยางเลยค่ะ พอเสร็จข้างนี้แล้วจะไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ พอหลังจากที่เราทำข้างนี้เสร็จแล้วก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะเรียงเส้นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอารวบลงมาข้างล่าง แล้วก็ถักเปียข้างล่างเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็มัดยางเลยค่ะ เราสามารถติดดอกไม้ติดโบสวยๆได้เลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่สามารถทำให้ลูกๆในช่วงปิดเทอมไปเที่ยวได้เลยค่ะ ผมทรงนี้นะคะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ